ครับ
อันนี้สีเขียวเหมือนกัน
ตอนนี้เฮาก็อยู่
ครับ อันนี้ไฟเขียว
อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ เดินทางเข้าอำเภอสอยดาวครับ แยกไฟแดงโป่งน้ำร้อนครับ มาเบิ่งเส้นทางครับมื้อนี้
ไม่รู้
ครับ เอาจิ้ม เราต้องเอาก้าเอาอันนั้นมากิน
เอาสามเหลี่ยม
เออ
พ่อ
ครับ เหมือนรถพ่อเลย
ไม่รู้
ครับ
ไม่รู้
ดู
อันนั้นนั่นคือภูเขานะครับ
ภูเขา
ดูครับ
ไม่รู้
รถโม้ปูนครับ
ร่มสมบูรณ์เหรอลูก
ไม่รู้
ให้แม่ดูอะไรลูก
วันนี้
อันไหน รถไปรษณีย์เหรอ
ใช่
นี่ภูเขา
เขาสูงมาก เขาสอยดาวเหรอ ใช่ไหม
เส้นทางอำเภอโป่งน้ำร้อนครับ เข้าจะกลับศรีสะเกษนะครับ ดูรถคอกดันเขาครับน่าจะบรรทุกผลไม้จันทร์ รถผมเป็นรถเบาครับรถผม ดันทุกเกียร์ เลียทุกคาร์ด นี่เป็นรถสับปะรด
ไม่รู้ มันเป็นอะไร
รถคันนี้มีหลายต้าครับ
มัน
ปล่อยเขา
มันคืออะไร
มันคือสับปะรดลูก
บางนัด
สับปะรดข้าวผลสับปะรด
สับปะรด
ครับ
เบิ่งเส้นทางครับสำหรับ ผู้ใดสิลงมาเที่ยวจันทน์นะครับโซนอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์อำนาจโซนอีสานทางปุ่นครับ ลงมาเส้นนี้ ถนนดีอยู่ครับ ถนนดีครับ ช่วงนี้ผลไม้กำลังออกครับมาครับมา กินผลไม้จันทน์
เคี้ยวเบาๆนะเคี้ยวมีเสียงเขาเรียกว่าคนกินแบบไม่มีมารยาท มันน่าเกลียดลูก คนอื่นเขาจะขยะแขยงกินให้มันมีมารยาทกินเบาๆ
เขตช่วงอำเภอ โป่งน้ำร้อนไปอำเภอสอยดาว นะครับ เส้นทางนี้ทางดีครับซีเรียน บรรยากาศดีครับระวังช้างป่านะครับ มันมีป้ายเตือนเป็นระยะอยู่ ส่วนมาก ผลไม้ก็เป็นทุเรียนนะ ส่งออกเป็นรถเทรลเลอร์เลยล่ะรถห้องเย็นรถตู้ ขนสินค้าระหว่างประเทศ ข้างหน้าน่าจะเป็นป้ายยโสธรครับน่าจะใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
น่าจะเป็นวอลโว่หรือเปล่า
เอาเล่น
ทางดีนะครับแลนทำเวลาได้ครับทำเวลาได้
เอาพี่นา
อือหือ
โอ้ย
มันเหมือนรถพี่นายเฉยๆ
เราจะไปเบิ่งภูเขากัน สำหรับเส้นทางนี้เด้อดีครับดีมาครับมา บักแงวครับ
ลิ้นจี่
ออเรนจีครับ นี่เป็นอะไรครับนี่ สนามกอล์ฟบ่
อืมแม่
สนามกอล์ฟโป่งน้ำร้อน
อืมสนามกอล์ฟบอกน้ำรอด <laughs> แคทแรด พ่อหนูแคทแรด
ตรงไปสระแก้วครับ เราจะตามป้ายเลยครับ
มันจะแคทแรดไปเลย
เข้าสีแลนสระแก้วเลยครับ สระแก้ว
โอ้มีแต่ลิ้นจี่
โลละ80หมึกลินจีครับมาแถวนี้ลินจีออกครับ แถวอำเภอโป่งน้ำร้อนครับลินจีหลาย บ้านแหลมอำเภอสอยดาว
ไม่หนูอยากเอามันนี่
แยกไปบ้านแหลมครับตอนนี้
เอาสีเขียว บีบมันขึ้นมาเลย เอาสีอื่นทำไมไม่กิน
ทางดีครับ ตรงไปเลยครับตามป้ายสระแก้วเลยครับผม บ่ได้ยินเสียงทอนะครับบ่แม่นทอสิ่ง <laughs> เห็นมันหมดงวดกันครับจังสิใส่ทอ ตอนนี้บ่มีเงิน
มันทำไม่ได้
ถนนเส้นนี้ก็ส่วนมากจะเป็นป่าครับป่าหลายกับสัตว์ป่ากับระวังช้างครับมาตอนคืนนี่ระวังช้าง เพราะว่าเขามีป้ายเตือนเป็นระยะครับช้างมันหลาย มันสิออกมากินผลไม้ ช่วงนี้
ใช่
อืมเดี๋ยวมันก็ละลายออกแล้วลูก
ผลกระทบของ ชาวสวนเศร้า สวนผลไม้ครับ สร้างป่าธรรมดาครับ ป่าก็อาศัยป่า คนก็อาศัยป่าสร้างก็อาศัยป่าสร้างอาศัยคนคนอาศัยสร้างคือกัน
ป่าอาศัยป่า
เออนี่ผมประทับใจหมองนี้ครับนี่หมองนี้นี่มันจะมีทางขามครับ โอเคเลยนะหมองโรงเรียนนี่ครับ
ฮะ
โอเคเลย
กินอะไร
เพื่อความปลอดภัยครับ
ไม่กินแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ
อย่า เพราะว่า มัน รถบรรทุกมันหลายนะครับมันต้องเฮ็ดเป็นสะพานลอยข้ามสำหรับเด็กน้อยนักเรียน
ไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูด
ต้องพูดว่า โค้งหลายเด้อครับช่วงนี้เด้อ
อืม รักไล่ก็หลายแบรีเออร์ไล่ก็หลาย อ่ะ สีเขียว
ช่วงนี้ก็ลดความเร็วแหน่จักหน่อยครับ ข้างหน้าก็เป็นภูเขาครับวิวงามครับ เป็นภูเขา เขาสอยดาวหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจเด้อ โอ้สวยครับสวย ติดตามได้ใน ช่องการเดินทาง
อืม 1 2 3 let's go bye
ภูเขา เขาสวยครับ
ครับ
เส้นทางอำเภอ โป่งน้ำร้อนไปสอยดาว
You can
สอยดาวอีก17กิโลครับ17กิโลฮอดสอยดาว ทางดี ระวังช้างป่าข้ามถนน ขึ้นโนนแล้วครับ
เขาบอกขึ้นเนินภาษาไทยภาษาลาวขึ้นเนิน อืมแม่มันแฟบแล้ว
ภูเขาน่าจะเป็น ผมคิดว่าเป็นเขาสอยดาวป่ะผมบ่แน่ใจนะ เพราะว่ามัน15กิโลฮอดสอยดาวแต่ว่าก็เป็นภูเขาใหญ่อะ
เอาเข้าไป โอ้โห
วิวดีอยู่ครับ วิวดีมาก โอ้ภูเขาครับ ช่วงนี้ เขาสอยดาวนี่ หลักๆจะเห็นนั่นลำไยครับลำไยออก ผลไม้ลำไย ดันเนินครับตอนนี้ฝั่งซ้ายมือเป็นภูเขานะครับเขา ผมมาจากจันทร์นะครับ มาจากจันทร์ขึ้นสระแก้ว ลงลาวจักรจันทร์
ดูภูเขาเถอะ ดูภูเขา
เขายังใหญ่เลย เขาลูกใหญ่ครับเขาลูกใหญ่ ชิดซ้าย ชิดซ้าย กลับรถใต้สะพาน สอยดาว8 กิโล แป๊บเดียวครับ ถนนเส้นนี้ครับ ดีครับดีตอนนี้ถนนดีนะครับนะ อัปเดตวันที่29 เมษายน 2568 ครับ สระแก้วสอยดาวตรงไป ฝั่งขวามือเลี้ยวขวาก็เป็นจุดผ่านแดนบ้านแหลมครับ สอยดาว6 14 นาทีครับโดยประมาณ20 นาทีเอา โป่งน้ำร้อนมาสอยดาวครับ มันจะมีอยู่สอยดาวครับมันจะมีจุดสังเกตหม่องเลี้ยวนะครับ คันผู้ใดสิลัดขึ้นไปวัฒนานครเลยครับ เขาต้องเลี้ยวหม่องนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง เพราะว่าบางคนก็มันตาม GPS มันสิเข้าไปพู้นอิหยังเกาะ ตรงไปอีกอำเภออิหยังวะ โอ้ ถึงแล้วครับเขต อำเภอเข้าตัวอำเภอสอยดาว อำเภอสอยดาวสระแก้ว ถึงแล้วครับสอยดาวครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปต่อไปอำเภอสอยดาวอำเภอวัฒนานครครับ มันต้องออกคู่ขนานครับ แต่ว่าผมเข้ามาแล้ว มันต้องออกให้ได้
หนูกินลิ้นจี่ไหมแม่แกงให้